ส่วนองค์ที่อยู่ทางด้านหลังและสูงที่สุด เป็นพระศรีอริยเมตไตร ตอนนั้นจะเป็นท่านช่วงบุญนาค กับท่านท้วมบุญนาคซึ่งเป็นรักษาการเจ้าเมือง
ซึ่งผังแบบนี้จะแตกต่างจากพระปรางธรรมดาทั่วๆไปที่พบในสมัยอยุธยา
ยังอยู่กันที่เพชรบุรีนะครับ คลิปที่แล้วไปดูโบราณสถานในสมัยเขมร ช่วงพุทธศตวรรษที่ 18 พระเจ้าชัยวรมันที่ 7 คลิปนี้เดี๋ยวเรามาดูที่วัดมหาธาตุเพชรบุรีกันบ้าง เป็นวัดสำคัญโบราณสถานได้รับอิทธิพลของศิลปะเขมรนะครับ เชื่อว่าสร้างขึ้นในช่วงสมัยสุโขทัย ก็คือพุทธศตวรรษที่ 19-20 นะ แล้วก็มีพระปราง5ยอด มีปรางประธานอยู่ตรงกลาง เป็นปรางพระธาตุ มีลายปูนปั้น ที่ฐานชุกชีมีพระพุทธรูป5องค์นะครับ ถ้าไม่นับพระโมคคัลลาพระสารีบุตร 3องค์โดยรอบนี้น่าจะเป็นอดีตพุทธเจ้า องค์ที่อยู่ตรงกลางอาจจะเป็นพระสมณโคดม ส่วนองค์ที่อยู่ทางด้านหลังและสูงที่สุด เป็นพระศรีอริยเมตไตร จิตรกรรมในอุโบสถสวยงามมากเลยนะครับ ยังมีเค้าโครงของงานช่วงต้นรัตนโกสินทร์อยู่เลย แต่ว่าจิตรกรรมมันก็ถูกบูรณะหลายครั้งนะครับ รัชกาลที่ 4 รัชกาลที่ 5 รัชกาลที่ 7 ด้านบนเนี่ยเป็นเทวดาชุมนุม ด้านล่างเป็นทศชาดก แล้วก็มีการสอดแทรกวิถีชีวิตในช่วงเปลี่ยนผ่านที่รับกระแสตะวันตก มีการแต่งกายแบบตะวันตกด้วยนะครับ พระปรางประธานดูน่าจะเป็นของเก่า แล้วก็บูรณะพอกทับลงไป เห็นได้จากส่วนฐานยังเป็นศิลาแลงอยู่ เป็นพระปรางที่สร้างคล้ายๆกับวัดมหาธาตุนะครับ ก็คือจะมีปางรายอยู่4ทิศ เหนือใต้ตะวันออกตะวันตก แต่ว่าจะเห็นได้ว่าพระปรางทุกองค์เนี่ยจะถูกบูรณะชั้นซ้อนให้กลายเป็น7ชั้น แต่เดิมเนี่ยเข้าใจว่ามีแค่4ชั้น วัดมหาธาตุโดยประวัติเนี่ยเขาเชื่อกันว่าเคยเป็นปราสาทในสมัยเขมรมาก่อน คือร่วมสมัยกับพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 เป็นอย่างน้อยนะครับ แต่ว่าเราไม่เจอหลักฐานที่ชัดเจน ที่เห็นเป็นฐานศิลาแลงทางด้านล่างเนี่ย ที่จริงมันบอกไม่ได้ เพราะว่าในสมัยอยุธยาเขาก็นิยมใช้ศิลาแลงก่อเป็นฐานเหมือนกัน ยกตัวอย่างเช่นวัดราชบูรณะก็ใช้แลงก่อเป็นฐานนะครับ ลักษณะของพระปรางได้รับการบูรณะหมดแล้วนะครับ ทั้งปรางประธานแล้วก็ทั้งปรางรายสี่ทิศ แต่ว่าส่วนฐานเนี่ยน่าสังเกตว่ามันเป็นฐานร่วม คือฐานร่วมหมายความว่ามันจะมีฐานขนาดใหญ่ที่สร้างเป็นรูปเครื่องหมายบวกนะครับ เสร็จแล้วก็มีพระปรางประธานกับพระปรางทิศ อยู่บนฐานขนาดใหญ่หรือว่าฐานร่วมอันนั้น ซึ่งอันนี้มันเป็นแบบแผนพื้นฐานเลยของงานช่วงต้นอยุธยา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในราชวงศ์ละโวนะครับ มีสมเด็จพระรามาธิบดีเป็นต้น ผมก็เลยกำลังนึกว่าในสมัยสมเด็จพระรามาธิบดีที่1ที่พระองค์ทรงพยายามที่จะขยายขอบข่ายของราชวงศ์ละโวนะครับ ออกไปในทั่วภาคกลางเนี่ย ปรางพระธาตุแห่งนี้อาจจะเป็นส่วนหนึ่งในขอบเขตของราชวงศ์ละโวด้วยหรือเปล่า ปรางที่วัดนี้ พังแล้วก็บูรณะอยู่หลายครั้งเหมือนกัน ครั้งแรกก็ช่วงรัชกาลที่2นะครับ แล้วก็ต่อมาก็เป็นช่วงรัชกาลที่4ตอนนั้นจะเป็นท่านช่วงบุญนาค กับท่านท้วมบุญนาคซึ่งเป็นรักษาการเจ้าเมือง แล้วก็รัชกาลที่5ก็อีกครั้งหนึ่งนะครับ คือเหมือนกับว่าบูรณะแล้วมันหักพังลงมาอีก ท่านเทศบุญนาคตอนนั้นท่านเป็นเจ้าเมืองเพชรบุรีก็บูรณะ จนกระทั่งครั้งสุดท้ายนี่แหละในช่วงรัชกาลที่7คือท่านเจ้าอาวาสคือพระครูสุวรรณมุนีในบูรณะ แต่เข้าใจว่าที่พังมาบ่อยๆก็คือส่วนยอด ส่วนที่เป็นเรือนทั้งปรางประธานแล้วก็ปรางทิศเนี่ยน่าจะคงอยู่มาตั้งแต่ในสมัยอยุธยาตอนปลาย เพราะว่ามันมีลักษณะคล้ายกันกับที่วัดนก ส่วนต่อเชื่อมระหว่างปรางทิศกับปรางประธานตรงนั้นนะควรจะเป็นซุ้มจรนำแต่ตอนนี้เขาขยับซุ้มจรนำให้มันอยู่สูงขึ้นไป พระพุทธรูปที่เห็นสีทองนะครับที่จริงมันอยู่ผิดตำแหน่ง มันถูกขยับขึ้นไปอยู่ข้างบน จุดนั้นเนี่ยที่จริงเคยเป็นชั้นซ้อน คราวนี้พอมันขยับขึ้นไปอยู่ตรงนั้นเนี่ย ชั้นซ้อนมันก็เลยต้องขยับขึ้นไปสูงอีก อันนี้อาจจะเป็นเหตุผลส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้ยอดพระปรางเนี่ยมัน ถล่มลงมาหลายครั้ง ในรัชกาลที่2ที่4ที่5เป็นต้นเพราะว่ามันผิดจากสัดส่วนปกติ อันนี้จะเป็นระเบียงคดทางทิศตะวันออกนะครับ จะเป็นพระพุทธรูปทรงเครื่องหมดเลยทั้งแถว ส่วนอันนี้จะเป็นพระพุทธรูปทางฝั่งทิศเหนือ ดูแล้วก็ยังลังเลอยู่คือเหมือนกับเป็นพระหินทรายแล้วก็มาบูรณะเพิ่มเติมนะครับ เดินสำรวจอยู่ในระเบียงคดแปลกดีเหมือนกันนะครับตอนที่กำลังสงสัยว่าพุทธรูปเก่าแค่ไหน ก็อยู่ดีๆเดินเดินอยู่นะครับกระจก ประตูอ่ะ มันก็เปิดออกมา ต่อหน้าเลยฮะ ผมก็เลย กราบสาธุนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เข้าไปดูพุทธรูปใกล้ๆก็เห็นว่าเป็นพุทธรูปเก่า สมัยต้นอยุธยาคือเป็นพุทธรูปหินทรายที่เราเจออย่างที่วัดราชบูรณะนั่นแหละนะครับ สังเกตได้จากพระเศียรนะครับจะมีตุ่มๆเล็กๆที่มันเกิดจากการแกะสลักหินทรายไม่ใช่การปั้นปูนแล้วก็เอามาแปะเป็นเม็ดพระศกอย่างในงานยุคหลังๆก็องค์เนี้ย ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนถ้าองค์อื่นๆเป็นแบบนี้นะครับถ้าองค์อื่นๆเป็นแบบนี้ก็ถือว่าพระพุทธรูปในระเบียงคดเนี่ยที่จริงมีมาแล้วตั้งแต่ในสมัยอยุธยาตอนต้น แล้วก็มาบูรณะในสมัยอยุธยาตอนปลายแล้วก็รัตนโกสินทร์ พระอุโบสถก็น่าสนใจนะครับ มีใบเสมาเก่าทีเดียว เดิมทีอาจารย์นอเชื่อว่าเป็นใบเสมาเก่ากว่าอยุธยานะครับ จะมองว่าเป็น เหมือนกับหน้าบัน ของปราสาทเขมรได้ไหม เพราะว่า บันแถลงหรือว่าหน้าบันของปราสาทเขมรก็มีลักษณะคล้ายกับใบเสมาเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมลองเดิน รอบพระอุโบสถ จะได้ดูใบเสมาอื่นๆไปด้วย ส่วนใบนี้ เหมือนเป็นรูปหน้าการ อันนี้คือส่วนฟันนะครับ คล้ายๆหน้าการที่ อยู่บริเวณหน้าบัน ของปราสาทเขมร อันนี้ก็มีหน้าการเหมือนกันนะครับอยู่ทางด้านล่าง เห็นฟันไหมครับ อันนี้คือส่วนฟันของหน้าการ ใบนี้จะยิ่งเหมือนกับว่ามันเป็นส่วนบันแถลง เพราะว่ามันจำลองส่วนบันแถลงเล็กๆเข้ามาอีกชั้นหนึ่ง แล้วก็มีใบละกาอยู่ตรงนี้ ทั้งสองข้าง คือนอกจากจะเป็นบันแถลงใหญ่แล้วเนี่ยยังมีบันแถลงน้อยอยู่ตรงนี้ เลยยิ่งทำให้รู้สึกว่าเสมาพวกนี้เคยเป็นบันแถลงมาก่อน ใบเสมาที่พระอุโบสถก็น่าสนใจ เพราะว่ามันเหมือนกับเอา บันแถลงของพระปรางนะครับมาใช้เป็นใบเสมา จะสังเกตได้ว่า มันจะมีรูปของหน้าการแล้วก็รูปของเทวดาซึ่งหน้าการและเทวดาเหล่านี้เมื่อก่อนมันจะเป็นสิ่งที่ใช้ประดับอยู่บนชั้นซ้อนของปราสาท คราวนี้การที่เราเห็นหน้าการกับเทวดา อยู่ที่ใบเสมารอบอุโบสถแบบนี้มันก็ทำให้สงสัยว่า มันจะมาจากบันแถลงที่เคยเป็นปราสาทเดิมหรือเปล่า
วัดมหาธาตุที่เพชรบุรีเนี่ยนะครับอาจจะมีความน่าสนใจตรงที่ปรางประธานของวัดเนี่ยซึ่งเป็นปรางที่มี5ยอดคือมีปรางประธานอยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็จะมีปรางที่เป็นบริวารอยู่ทางด้าน4ทิศเป็นลักษณะเป็นผังเป็นรูปเครื่องหมายบวก นะครับซึ่งผังแบบนี้จะแตกต่างจากพระปรางธรรมดาทั่วๆไปที่พบในสมัยอยุธยา นะฮะแต่ว่าเราไปพบการสร้างผังแบบนี้ในศิลปะเขมรโบราณโดยเฉพาะในสมัยพระเจ้าชัยวันที่7คือมีปราสาทประธานอยู่ตรงกลางแล้วก็ทั้ง4ด้านเนี่ยก็จะเป็นโคปุระซึ่งมียอดปราสาทเปรียบเสมือนเป็นปราสาทบริวารเช่นเดียวกันนะครับ ประกอบกับทั้งเราพบชิ้นส่วนนะครับที่มีภาพแกะสลักหรือมีร่องรอยการแกะสลักลวดลายที่ดูละไม้คล้ายกับเป็นศิลปะขอม นะครับซึ่งปัจจุบันนี้ได้ถูกนำไปใช้เป็นใบเสมาของวัด นะก็มีการสร้างพระปรางขึ้นมาอาจจะยุคหลังจากที่ขอมล่มสลายแล้วแต่ว่ายังอยู่ในสมัยก่อนอยุธยาก็เป็นไปได้หรือแม้กระทั่งมาจนกระทั่งถึงสมัยอยุธยาตอนต้นก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเราอาจจะยังสรุปได้ไม่แน่ชัดนะครับว่าพระปรางองค์นี้สร้างในสมัยไหนกันแน่ สมัยขอม หลังขอมก่อนอยุธยาหรือว่าอยุธยาตอนต้น
วัดมหาธาตุสร้างเมื่อไหร่แน่อันนี้ก็น่าสนใจนะครับ บางคนก็เชื่อว่าน่าจะสร้างในสมัยอยุธยาตอนต้น โดยเฉพาะในช่วงราชวงศ์ละโวสมัยสมเด็จพระรามาธิบดีสมเด็จพระยารามพระราเมศวรเป็นต้น บ้างก็เชื่อว่าน่าจะสร้างก่อนหน้านั้นคือก่อนอยุธยา ประวัติศาสตร์ในบ้านเราเนี่ยยังมีช่องว่างให้สืบค้นอีกเยอะนะครับต้องฝากไว้ให้กับคนรุ่นหลังถ้าเจอหลักฐานมากกว่านี้เราก็จะสามารถบอกเรื่องราวของสังคมโบราณได้ชัดเจนขึ้น